Hello everyone, welcome to English class with Teacher จ๋อม กลับมาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูจ๋อมนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะในช่วงเทศกาลสำคัญแบบนี้นะคะวันคริสต์มาสแบบนี้ Teacher ก็มีอะไรพิเศษมาฝากกับพวกเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราไปเรียนรู้ที่ประวัติความเป็นมาของวันคริสต์มาสกันก่อนนะคะ เพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยเป็นเทศกาลแห่งความสุขของคนทั่วโลก มีการเฉลิมฉลองต่างๆ แต่มีบางคนไปร่วมงานโดยที่ไม่รู้ถึงความสำคัญที่แท้จริงของวันคริสต์มาส วันนี้เราก็เลยจะไปเรียนรู้กันนะคะว่าประวัติความเป็นมาที่แท้จริงของวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นมาอย่างไร ไปดูกันเลย เมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว คืนนี้เป็นวันที่พระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดบนโลกมนุษย์ ในครรภ์ของพระมารดา ชื่อพระนางมารี ท่านได้เห็นถึงความทุกข์ยากของมนุษย์ตั้งแต่ท่านประสูติเลย พระองค์ได้สำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับมนุษย์ โดยการที่ท่านได้สละชีพตายบนไม้กางเขน เพื่อเป็นการไถ่บาปให้กับมนุษย์ คริสต์มาสจึงเป็นเทศกาลที่เฉลิมฉลองว่าพระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดบนโลกมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ต่อความผิดบาปทั้งปวง คริสต์มาสเริ่มครั้งแรกเมื่อปีคริสต์ศักราช สามร้อยสามสิบหก สมัยโรมันเรืองอำนาจ ก่อนหน้านี้โรมันมีเทศกาลไหว้พระอาทิตย์ที่ได้ให้แสงสว่างให้กับพวกเขา แต่เมื่อพวกเขากลับใจเชื่อในพระเจ้าจึงได้มีการเฉลิมฉลองขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ในเทศกาลคริสต์มาสนี้ได้มีการประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสอย่างสวยงาม ดาวบนยอดต้นคริสต์มาสเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงพระเยซู สีเขียวจากต้นสน แสดงถึงความหวังและความสดชื่น สีแดงจากต้นฮอลลี่ แสดงถึงความรักแทนสีของพระโลหิตของพระเยซูที่ได้หลั่งออกมาเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ สีขาวของหิมะในฤดูหนาว แทนความบริสุทธิ์ของพระกุมารเยซู สีทองเป็นสีของดวงดาวที่นำเหล่าโหราจารย์ไปพบกับพระกุมารเยซู และใช้แทนสิ่งที่มีคุณค่า หลังจากที่เรานะคะได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาแล้ว ในรูปนี้นะคะ เราก็จะเห็นซานต้านะคะที่ในประวัติก่อนหน้านี้ซานต้าจะเป็นคนแจกของต่างๆให้กับเด็กๆใช่ไหมคะ รวมถึงซานต้าเนี่ยนะคะก็จะมีผู้ช่วยก็คือเอลส์นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะไปช่วยกันประดับตกแต่งนะคะ ต้นคริสต์มาสของเราไปเตรียมของช่วยกันสิว่าในเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยเราต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่าเตรียมอะไรกันบ้างเพื่อประดับตกแต่งและใช้ในวันคริสต์มาสค่ะ ช่วย teacher บอกทีนะคะว่าคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้อ่านว่าอย่างไร อ่านไปพร้อมๆกันเลย Christmas tree ต้นคริสต์มาส Christmas wreath เป็นพวงหรีดนะคะในการที่เราจะประดับตกแต่งหน้าบ้านนั่นเอง Star ดวงดาว Bell ระฆัง Candy cane เป็นลูกกวาดนะคะ รูปไม้เท้า Sock ถุงเท้า เด็กๆเชื่อกันว่านะคะ เราจะห้อยถุงเท้าไว้หน้าบ้านหรือว่าต้นคริสต์มาสเพื่อที่ซานต้าเนี่ยจะได้เอาของขวัญหรือว่าขนมต่างๆมาให้กับเด็กๆ ซึ่งมีผู้ช่วยก็คือเอลส์นะคะ ที่จะมาหย่อนหรือว่านำของขวัญมาให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ขอความสุขจงมีแก่ทุกคน I wish you a Merry Christmas. Goodbye.